สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มากับโปรแกรม นะครับที่ช่วยทำให้ FPS ในเกมของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้น สอง เท่า สาม เท่า สี่ เท่า นะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเลือกสำหรับใครที่คอมสเปคไม่แรง นะครับ คอมสเปคไม่แรงหรือเจอปัญหา กับเกมบางเกมที่ FPS drop นะครับ ตัวนี้ ช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่าเอ่อ lossless scaling นะครับ lossless scaling ก็จะเป็นในส่วนของเหมือนในส่วนของตัว Frame Gen นั่นแหละครับ นะเป็นเหมือนในส่วนของโปรแกรมช่วย gen เฟรมขึ้นมานะให้มีภาพที่ไหลลื่นขึ้น นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โปรแกรมราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ไปซื้อแล้วก็มาลองดูได้นะครับ เปิดโปรแกรมมาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะเวอร์ชันล่าสุดเป็น เอ่อ สองจุดหนึ่ง สามจุดสอง นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว เอ่อ Frame Gen เนี่ยจะเป็นเวอร์ชันล่าสุด แอล เอส เอฟ จี สามจุดศูนย์ แล้วนะครับอ่ะวันนี้มาแนะนำวิธีการตั้งค่า เนื่องจากผมได้ลองมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เจอกับตัวที่ค่อนข้าง work แล้วก็ตั้งค่าที่ดีที่สุดแล้วล่ะแต่วันนี้มาดูกันนะครับ โอเค เปิดโปรแกรมมาจะเป็นประมาณนี้นะครับ สามารถตั้งค่าเพิ่มโปรไฟล์ขึ้นมาได้นะครับ เช่นสมมติคุณเล่นเกมเอ่อ .a นะครับ นะครับ .a นะครับ ก็สามารถตั้งชื่อโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็กด add มาจะมี .a อ่าหรือว่าเป็นในส่วนของตัวอะไรครับ pubg นะครับอ่า add เข้าไปหรือ FPS ต่างๆ อ่าเนี่ยก็สามารถเลือกได้ โดยแต่ละค่าเนี่ยก็สามารถตั้งค่าต่างๆ เหล่านี้ได้เพื่อเซฟเป็นโปรไฟล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณเล่นเกมแค่เลือก อ่าในส่วนของตัวสเกลแต่ละตัวที่คุณตั้งเอาไว้ที่ตัวเกม เท่านั้นเองครับ คุณก็จะ ง่ายต่อการใช้งานอ่าดีกว่ามากดปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมจะยกตัวอย่างกับเกม PUBG แล้วกัน นะครับ วิธีการลบก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วกดจุดไข่ปลา remove ไป ผมจะให้เหลือแค่ default พอนะครับนะตรงนี้ที่เหลือเพื่อนๆลองเล่นดู scaling mode นะครับ ตรงนี้แนะนำเป็น auto นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านล่างนะครับเป็น aspect ratio นะครับ หรือ full screen นะครับ แต่จริงๆผมแนะนำที่ aspect ratio นะครับ แล้วไปปรับตัวเกมเป็น borderless หรือว่าไร้ขอบนั่นเอง นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยมัน ใช้งานกับ lossless scaling เนี่ยกับการปรับด้วย borderless หรือ window mode เนี่ยมันจะค่อนข้างได้ผลดีนะครับ ส่วน scaling type เนี่ยมันมีให้เลือกมากมาย ตรงนี้จะเกี่ยวกับความคมชัดนะครับของเกม นะไม่เกี่ยวกับเฟรมนะ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเฟรมขึ้นนะครับ เกี่ยวกับความคมชัดเช่น แอล เอส หนึ่ง เนี่ย sharpness เนี่ยความคมชัดเนี่ยคุณจะเอาเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็เลือกเป็นในส่วนของตัว performance นะเป็นหลักไหมอะไรเงี้ยนะแต่ตรงนี้ผมเลือกเป็น off แล้วกัน เนื่องจากวันนี้เรามาทำในส่วนของตัว FPS จะไม่เน้นเรื่องความชัดอะไรเท่าไหร่ที่เหลือเพื่อนๆไปจัดการเองได้เลยนะครับสำคัญคือตรงนี้ครับของใจสำคัญเลยนะครับนะ จะเป็นส่วน frame generation เดิมทีจะเป็น off อยู่ ก็ให้เลือกเป็นในส่วนของตัวล่าสุดเลยนะครับ แอล เอส เอฟ จี สามจุดศูนย์ ตรงนี้ แล้วจะมีโหมดมานะครับ มันจะมีค่าเริ่มต้นที่คูณสองหรือ เอ็กซ์ สอง นั่นเองนะครับ คูณสองคูณสามคูณสี่คูณสองคูณสามคูณสี่นี่เอามาจากไหนก็คือมันจะคูณตัว พลังดิบของเรา คือเดิมทีเดิมทีเนี่ยเกมที่ มี ในส่วนของตัวพลังดิบเนี่ย ใช้ในส่วนของ lossless scaling เนี่ยค่อนข้างเหมาะ แต่ถ้าเกมที่อย่างเป็น Unreal Engine เนี่ย หรือพวกที่เป็น อย่าง Modern Warfare อย่างเงี้ยนะครับหรือเกมอื่นๆที่มีรองรับ ดี แอล เอส เอส หรือ Frame Gen ในตัวเนี่ยอันเนี้ยจริงๆผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ lossless หรอก นะเพราะ lossless เนี่ยมันจะทำให้คุณภาพของภาพเนี่ย เอ่อเบอร์เบอร์ไปหน่อยนึงนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเบลอยังไงนะครับแอบตรงนี้นะครับอย่างตรงนี้ PUBG เนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วไอ้ตัว Frame Gen ในตัวมันเป็นเกมพลังดิบเลย ใช้พลังการ์ดจอกับ ซี พี ยู ดิบๆเลยล้วนๆเลย นั่นหมายว่าการ์ดจอที่พลังดิบ เอ่อไม่มากเนี่ยไม่แรงพอเนี่ย มันอาจจะถ้าได้เฟรมน้อยหรือว่าอาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่ากับการ์ดจอที่รองรับพลังดิบที่ค่อนข้างแรงอะนะนะครับ ตรงนี้แล้วก็การ์ดจอรุ่นใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าจะเน้นไปทาง เอ ไอ นั่นหมายว่าเขาจะเน้นไปในส่วนของตัว Frame Generation อะไรพวกเนี้ยนะครับ ซึ่ง PUBG ยังไม่มี ก็ต้องรอดูว่านักพัฒนาจะ ปรับเกมนะครับ ย้ายเกมไป Engine ตัวใหม่ได้ไหมที่จะรองรับ Frame Gen เนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีเลยนะครับโอเค ก็ตรงนี้นะครับผมจะเลือกเป็นคูณสองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ resolution scale ก็เลือกเป็นร้อยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไป แล้วก็ตรงนี้ Keep cursor เปิด on ที่เหลือตรงนี้ปิดหมดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเอ่อ เอช ดี อาร์ ถ้าเกิดใครใช้ เอช ดี อาร์ ให้เปิดด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ผมไม่ได้ใช้ แล้วก็ G-Sync ตรงนี้สำคัญนะครับ นะ lossless เนี่ย lossless scaling เนี่ย ถ้าเกิดคุณเปิดใช้งานมันจะทำให้ภาพมันขาด ภาพมันเบลอ เพราะนั้นใครที่รองรับ G-Sync ไม่ว่าเป็นจอที่เป็นมอนิเตอร์แบบ G-Sync FreeSync Premium เนี่ยนะครับ แนะนำให้เปิด G-Sync ที่ตัว NVIDIA ก่อน หรือตัวจอก่อนนะผมมีคลิปก่อนหน้าที่เคย สอนวิธีการเปิด G-Sync หรือ FreeSync Premium นะไปดูได้นะครับ ก็เปิดไปเพื่อลดการภาพขาดนะครับทำให้ภาพเสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็ตรง Draw FPS เนี่ยก็เปิด on ไป นะครับ ตรงนี้ที่เหลือก็ไม่ต้องปรับอะไรนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดเกมดูแล้วกดไปที่ Scale โดยไปที่ Setting ก่อนนะครับ มันจะมี Scale Hotkey นะครับ ตรงนี้เดิมทีผมจำไม่ได้นะว่าเป็นอะไรพอดีผมตั้งใหม่นะครับให้เพื่อนตั้งเป็น Alternate C นะครับ เพราะว่าผมลองดูแล้ว shortcut ตัวนี้เนี่ยมันไม่กระทบกับตัวเกมหรือตัวอะไรทั้งสิ้น หมายว่าตัวเกมมันไม่มี shortcut นี้นะครับอ่าก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย นะมันก็จะไม่ทับซ้อนกัน นะครับ ตรงนี้อ่าก็ตั้งไปนะครับ จากนั้นก็กด close ไปทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดตัวเกมกันนะครับว่า ผลที่ได้ของคูณสองเนี่ยจะเป็นยังไงกับเวอร์ชั่น สามจุดศูนย์ วันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ โหมดฝึกหัดแล้วกัน นะครับ อยู่กับโหมดฝึกหัด นะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าเปิด frame gen นะครับของ lossless scaling เนี่ย จะช่วยให้เฟรมของเราดีขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวขอเลือก Accessory สักหน่อยหนึ่งนะครับ เลขประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ โดยประมาณอยู่มุมขวาบนนะครับ เป็นของ Nvidia FPS นะครับนะตรงนี้นะครับเนื่องจากเลขตรงนี้เนี่ย มันจะบอกในส่วนของ FPS จริงในตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นพลังดิบหรืออยู่ในส่วนของตัว หลังจากเปิด lossless ก็ตามนะครับเนื่องจากผมลองใช้ เอ็ม เอส ไอ Afterburn แล้วเนี่ย ที่มันจะเป็นตัวบอก FPS ฝั่งซ้ายมือบนใช่ไหมที่เรานิยมใช้กันใช่ไหมตัวนั้นเนี่ยมันไม่ได้บอกหลังจากที่เปิด เอ่อ lossless scaling นะครับมันบอกแค่พลังดิบ นะแต่ตัวของ NVIDIA เนี่ยมันจะบอกของ real time ของตัวเกมเลยไม่ว่าจะเป็นพลังดิบหรือว่าผ่าน lossless scaling ก็ตามนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทดสอบในส่วนของการเปิดตัว lossless scaling นะครับโดยกด Alternate C ที่เราเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้จะเป็น shortcut key นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้เฟรมดิบนะพลังดิบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับอ่ะผมบอกก่อนนะครับนะ อธิบายก่อน ตัวพลังดิบเนี่ยหลังจากที่คุณเปิด lossless scaling เนี่ย มันจะลด พลังดิบลง เช่น สมมติคุณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ คุณอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังดิบ ถ้าคุณเปิด frame gen ของตัว lossless ปุ๊บเนี่ย พลังดิบอาจจะลงไปเหลือประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เพื่อมันถูกใช้งาน นะครับ กับตัว lossless scaling แต่อย่างที่บอกครับ สมมติมันลงไปประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เฟรมที่คุณเห็นคูณสองอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ อะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมอ่ามันจะไม่ได้แบบว่าพลังดิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วคุณเปิด frame gen แล้วมันจะต้องไป สามร้อยหกสิบ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ มันจะ drop พลังดิบลงไปด้วยนะ เดี๋ยวมาเปิดดูกัน Alternate C ครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ อ่ะ นะครับ เห็นไหมครับ อ่ะไม่รู้แหละว่าเนี่ยจากเดิมของผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมมันอาจจะเหลือประมาณสักร้อย ร้อยเดียวอ่ะ ประมาณเหลือร้อยประมาณร้อยกว่านะครับ ประมาณร้อยกว่า ตอนนี้เฟรมอยู่ที่ประมาณนะครับสองร้อยหกนะ เห็นไหมครับ อันนี้คูณสองนะครับเพื่อนๆ คูณสอง เฟรมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย สิบโดยประมาณ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวผมลองไปโหมด เอฟ พี พี นี่ อันนี้คือ เอฟ พี พี นะครับ นะครับ เห็นไหมเห็นความอันนี้ปะเวลาเราเลื่อน หน้าอย่างเงี้ยนะเวลาเราหันซ้ายหันขวาเนี่ย ภาพมันจะ มันจะแบบเบลอๆนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่อันนี้คือคูณสองก็ถือว่าใช้ได้ นะเพราะเดิมทีเราเล่นโหมด เอ พี พี แล้วอย่างผมอะผมเล่นโหมด เอ พี พี อยู่แล้วตรงเนี้ยนะผมก็จะเน้นในส่วนของการหันซ้ายหันขวาด้วยถ้าเกิดมันเบลอเกินไปก็จะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่เพราะว่าเวลาศัตรูวิ่งหรืออะไรเงี้ยมันจะมีผลด้วยนะเวลาเราเห็นศัตรูอะไรเงี้ยนะเวลาเราวิ่งที่โล่งแล้วก็ต้องเน้นส่วนของการมองศัตรูด้วยนะครับว่าเขาวิ่งมาทางไหนไหมอะไรเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้คือคูณสองก็จะได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยอ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบไปหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยยี่สิบอ่ะโดยประมาณเดี๋ยวผมลองคูณสามนะครับแต่ก่อนที่จะเปลี่ยนต้องกด Alternate C ก่อน อ่ะนะกด Alternate C ปุ๊บนะครับ อ่ะเฟรมจะ drop ลงไปกลับมาที่พลังดิบแต่ว่าตัว NVIDIA จะหายไป นะครับเนื่องจากมันไปจำค่าของตัว lossless ละเดี๋ยวผมปรับ lossless ใหม่นะครับเป็นคูณสามนะครับ โอเคผมปรับตัว lossless เป็นคูณสามแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังอยู่ที่พลังดิบอยู่นะนะครับตรงนี้พลังดิบอยู่อ่ะเดี๋ยวมาเปิด lossless scaling นะครับเป็นคูณสามนะครับตรงนี้นะ Alternate C ปึ๊บ อ่ะมาแล้วเดี๋ยวรอเฟรมมาอ่าเฟรมมาแล้วเห็นไหมครับเฟรมอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สองร้อย หกสิบ เดี๋ยวขอวิ่งที่โล่งก่อน สองร้อยหกสิบ อืมประมาณสองร้อยห้าสิบเฉลี่ยถึงสองร้อยหกสิบโดยประมาณนะครับ อ่าอันนี้หันซ้ายหันขวานะครับก็ยังถือว่ารับได้อยู่ไม่น่าเกลียด นะครับเฟรมขึ้นมานะครับอย่าลืมนะครับเฟรมดิบพลังดิบผมตอนแรกอยู่ที่เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบประมาณนั้นตอนนี้ขึ้นมาที่สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับเออแต่ว่าหันไวๆเนี่ยเริ่มเริ่มนี้แล้วเริ่มเริ่มเริ่มเบลอแล้ว นะครับ อันนี้นะคนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้นะเดี๋ยวนะผมจะหันให้ดูนะ เห็นแวบๆอะครับแต่มันไม่ชัดอะเนี่ยสมมติเราวิ่งอย่างเงี้ย เนี่ยแต่ทำไมใกล้อย่างนี้เห็นอยู่แต่หมายว่ากรณีที่แบบอยู่ไกลมันจะมีผลนะนะถ้ายิ่งถ้าเกิดใครไม่มีไม่มี G-Sync หรือ FreeSync Premium เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ภาพมันจะเบลอมากเลย อ่ะนี่ถือว่าได้อยู่นะครับ นะเฟรมดีทีนี้ไป คูณสี่ดูดิจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคูณสี่กัน มานะครับมาคูณสี่ ตั้งค่าเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เปิดนะ นะครับตรงนี้อ่ะทีนี้เอ่อมาเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ Alternate C ปึ๊บ มาครับอันนี้คือคูณสี่เฟรมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบขยับขึ้นมาแล้วพลังดิบผมเหลือประมาณเจ็ดสิบเฟรมเองนะนะครับโดนกินเฟรมไป นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับช่วยได้แต่เวลาเลื่อนอย่างนี้ปุ๊บภาพเริ่มเป็นวุ้นแล้วครับเริ่มอ่ะเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแบบว่า เป็นวุ้นนะครับนะมันไม่ค่อย smooth ละนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยประมาณสองร้อยแปดสิบ ถึงสามร้อยไหมเนี่ย ถึงไหม ไม่ถึงนะ เฮ้ยแต่ส่วนตัวนี้ได้นะ work นะครับนะนะครับเนี่ยประมาณนี้เลย ถือว่า work มากเลยเนี่ย ปึ๊บ แต่เวลาหันเร็วๆปุ๊บเนี่ย ภาพก็เริ่มเริ่มแบบเป็นน้ำอะภาพเป็นแบบวุ้นๆอะนะครับแต่ว่าถ้าเอาไปเล่นเกมจริงก็โอเคยังใช้ได้อยู่สำหรับคูณสี่จริงๆผมแนะนำแค่คูณสองก็เพียงพอแล้วครับนะคูณสองก็ต้องเผื่อภาพคุณภาพของภาพเราด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองมาปรับความคมชัดด้วยนะ ปรับความคมชัดแล้วก็ปรับตัว เอ่อ frame gen เป็นคูณสองพอแล้วก็ปรับความคมชัดดูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับตัวสเกลความคมชัดผมเลือกเป็น แอล เอส หนึ่ง นะครับ แอล เอส หนึ่ง นะนะผมตั้งค่าเป็น แอล เอส หนึ่ง ไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้ frame gen ผมเอาแค่คูณสองพอ มาเดี๋ยวลองลองมาเปิดดู โอเค เนี่ยฮะ ความคมชัดก็ก็เป็นมันจะเพิ่มรอยหยักเข้ามานิดนึงนะครับ ตัวเฟรมก็อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยกว่านะครับร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบเหมือนเดิมกับตอนแรกนะครับ ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้ลดคุณภาพเออของตัว FPS แต่อย่างใด นะครับ เราก็ได้ความรอยหยักของเกมเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว FPS ก็ไม่ได้ตกนะครับ อันนี้คือโหมด เอฟ พี พี ได้อยู่ความคมชัด นะครับ เอาง่ายๆครับสำหรับผมนะครับ ตัวสเปค Intel ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอ เอฟ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ในระดับนี้ผมมองว่าโอเคมากๆนะครับเดิมทีเฟรมอยู่ที่ประมาณร้อยห้าอ่าตีไปสักร้อยสามสิบไปนะครับร้อยสามสิบถึงร้อยหกสิบนะครับคนเยอะหน่อยก็เผลอๆต่ำลงไปถึงร้อยเดียวนะครับเคยเจออยู่เพราะว่า PUBG เนี่ยมันอยู่ที่ Optimize เกมด้วย มันเป็นพลังดิบ นั่นหมายว่าพลังดิบเนี่ยถ้าเกิด Develop เนี่ยนักพัฒนาเนี่ย ทำ Optimize เกมไม่ดีเนี่ยมันจะกิน ซี พี ยู กินการ์ดจอเราจนทำให้ทำงานเพิ่มขึ้นและในส่วนของตัว FPS จะ drop ลงเพื่อนๆเคยเจอว่าล่ะสมัยก่อนเนี่ย ผมจำได้เลยนะ ผมลอง test เกม PUBG แต่ก่อนเนี่ยไป สองร้อย กว่าเลยนะ เล่นที่ ทู เค ด้วยนะนะครับ เออนะครับ ไป สองร้อย เลยนะ แต่ทุกวันนี้ <laughs> ไม่ถึงครับ เพราะว่า อยู่ที่ Optimize เกมอัปเดตหลังๆมาปุ๊บเนี่ย ทำให้ FPS drop ลงไปด้วย จริงๆการ์ดจอกับ ซี พี ยู เราไหวนะครับนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเล่นได้ แต่มันอยู่ที่ Optimize เกม นะครับเวลาอัปเดตเนี่ยเขาปรับ Engine หรือปรับอะไรนู่นนี่นั่นไหมเลยทำให้เฟรมมันตกลงด้วย นะครับ ตรงนี้ ก็เลยต้องจำเป็นต้องใช้เอ่อ lossless scaling เนี่ยมาลองช่วยดู แต่จริงๆถามว่าผมเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้แหละ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรสำหรับพลังดิบอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบถึงร้อยหกสิบผมก็รับได้นะ แต่ว่าเพื่อนๆกรณีที่ใครสเปคต่ำกว่านี้ หรือเจอปัญหา frame drop แก้ไขปัญหาไม่ได้ใช้ lossless scaling เป็นตัวช่วยของเราได้ทำให้เราเล่นเกมได้ลื่นขึ้นนะคุณภาพก็ไม่ได้แย่ลงสักเท่าไหร่ นะก็รอจนกว่าที่ทาง Develop ของ PUBG นะจะปรับ Optimize เกมให้ดีขึ้นทำให้เฟรมกลับมาเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ระหว่างรอก็สามารถใช้ตรงนี้ ได้เช่นกัน ในราคาที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ บาทโดยประมาณนะครับ ก็ไปซื้อที่ Stream เนาะนะตรงนี้ได้นะครับโอเคก็หากติดขัดปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ นะพูดคุยกันได้หรือทักเพจ Facebook ได้นะต้น แปดสิบเก้า วาย ทู เค ลิงก์แปะใต้คลิปนี้นะครับก็หลายๆคนก็มีทักเข้ามาสอบถาม ปัญหาต่างๆหรือปรึกษาอะไรนี่ก็ ก็แนะนำไป ก็สามารถแก้ได้บ้างหรือบางท่านอาจจะยังแก้ไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ลองมาปรึกษาพูดคุยกันดูได้นะครับโอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ตั้งค่านะครับใช้งาน lossless scaling กับเกม PUBG นะเพื่อให้ FPS เพิ่มขึ้นเอาไปใช้กับเกมอื่นๆก็ได้นะครับไม่ใช่เป็น PUBG อย่างเดียวเกม FPS อื่นๆหรือเกมอย่างอื่นก็ได้นะครับได้หมดนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับวันนี้คงขอตัว ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ